ไมล์70,000มือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะ ตัวถังสวยใสไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนี่คือสุดยอดรถเบนซ์ e250 CGI อวังกาศ ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 เกียร์คอหรือว่าเกียร์7 สปีดแล้ว สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ตามหารถเบนซ์รุ่นนี้อยู่ อยากจะขับรถเบนซ์ในฝันเพื่อสร้างความภาคภูมิใจ กับรถเลขไมล์น้อยๆมือเดียว เข้าศูนย์ทุกระยะ และละก็ไม่อยากให้พลาดคลิปนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ผมกำลัง ซื้อรถเข้าใหม่ เป็นรถบ้านใหม่ๆสดๆเลยนี่ฮะท่านผู้ชม e250 CGI อวังกาศนี่ฮะ เกียร์7 สปีดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี paddle shift ด้วย โอ้หล่อมากหล่อมาก หล่อมากหล่อมากเนี่ย แต่ตอนนี้กำลังทดสอบรถอยู่ที่ เส้นเลียบด่วนรามอินทรามุ่งไปทาง พระราม มุ่งไปทางรามอินทรานะฮะนี่ฮะ ก็ รถกำลังติดพอดีเลย เวลาประมาณสัก 16:25 นาที มันจะเป็นยังไงมันจะสุดยอดขนาดไหนกับรถมือเดียวเลขไมล์70,000คันนี้ก็อยากจะให้ติดตามในคลิปต่อไป วินคาร์การันตี รถสวย ค่าซ่อม บาทเดียว